นี่เป็นใบเสร็จรับเงินตราครุฑในราชการกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับประทับชื่อหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติที่ยสจุดสองแหลมลูกโยนในช่องรายการเนี่ยเขียนไว้ว่าเป็นเงินบริจาคเพื่อบำรุงอุทยานแห่งชาติจำนวน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ บาท นี่เป็นเดือนแรกครับที่กลุ่มผู้ประกอบการรถจักรยานยนต์ให้เช่าเขาอ้างว่าถูกเรียกเก็บจากเจ้าหน้าที่อุทยานตั้งแต่วันที่ แปด มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ
หนึ่งในผู้ประกอบการให้ข้อมูลกับไทย พี บี เอส ค่ะ อ้างว่าพวกเขาต้องจ่ายเงินเป็นค่าบำรุงคันละ ยี่สิบ บาทต่อเดือน ต่อมาก็ขึ้นราคามาเป็น สามสิบ บาทต่อเดือน ซึ่งเกาะเสม็ดมีจักรยานยนต์ให้เช่าอยู่ หกร้อยห้าสิบหก คันนะคะ คนนี้มีรถให้เช่าอยู่ สี่สิบ คัน ก็ต้องเสียเป็นค่าบำรุงอุทยานเดือนละ หนึ่งพันสองร้อย บาท จ่ายทุกวันที่ ห้า ของเดือนค่ะ
เอ่อในชมรมมอเตอร์ไซค์เช่าจะมีหัวหน้าคิว
ฮะ
กับ รองหัวหน้าคิว รองหัวหน้าคิวก็คือเลขา หัวหน้าคิวจะแจ้งไลน์กลุ่มทุกวันที่ห้าว่าให้สมาชิกทุกท่าน ไปจ่ายเงินค่าคิวด้วย
ฮะ
และทุกคนจะต้องไปจ่ายเงิน กับรอง หัวหน้า
อืม
ซึ่งก็จะ ได้ใบเสร็จออกมา
ฮะ ทุกวันที่ห้าของเดือน
ใช่ค่ะ
จ่ายที่ไหนยังไงครับ
จ่ายที่ รอง หัวหน้า
ฮะ
ที่ร้าน จะอยู่แถวบริเวณท่าเรือ
มาดูวิธีการกันต่อครับผู้ประกอบการคนนี้อ้างว่าเงินที่โอนไปทั้งหมดจะถูกรวบรวมเป็นเงินสดแล้วก็นำไปจ่ายให้กับเจ้าหน้าที่อุทยานอีกทอดหนึ่งซึ่งใบเสร็จที่แสดงไปก่อนหน้านั้นเป็นเพียงใบเดียวที่หัวกระดาษเป็นตราครุฑ ส่วนที่เหลือจะเป็นบิลเงินสดเขียนด้วยลายมือครับและช่วงแรกที่ถูกเรียกเก็บได้บันทึกเสียงการสนทนาคนเก็บเอาไว้ด้วย ผู้ประกอบการคนนี้อ้างอีกครับว่าทำกิจการมาเกือบ ยี่สิบ ปีไม่เคยถูกเรียกเก็บค่าบำรุงอุทยานครับ
เอาเอาเงินค่าคิวไปให้ที่ไหนนะเฮีย
ไปที่ไก่เลยที่ร้านไก่ที่ทาน
ร้านที่ไก่นะ
จ้าจ้า
วันนี้ใช่ไหมเฮีย
จ้าจ้า
อยู่มาก่อนแล้วก็ปล่อยมอเตอร์ไซค์มา ยี่สิบ ปีแล้ว
อืม
ไม่เคยมีการเรียกเก็บค่าคิว ไม่เคยมีการเรียกเก็บค่าบำรุงอุทยาน
อืม
แต่พอหัวหน้าคนนี้มา ทำไมถึงเรียกเก็บ
แต่ประเด็นนี้นายก้องเกียรติเต็มตำนานผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สองศรีราชาเคยแถลงเอาไว้ณที่ทำการอุทยานแห่งชาติเขาแหลมย่าหมู่เกาะเสม็ดเมื่อวันที่ สิบแปด มกราคม ระบุว่ากรณีรถจักรยานยนต์ไม่มีการกำหนดราคาค่าธรรมเนียมค่ะ
ประเด็นรถจักรยานยนต์นะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยไม่มีการกำหนดเก็บ ค่าธรรมเนียมใบอนุญาตแต่อย่างใดนะครับทางอุทยานไม่ได้เก็บแต่อย่างใดนะครับ
มีข้อมูลจากผู้ประกอบการอีกคนครับส่งข้อมูลให้กับไทย พี บี เอส บอกว่ามีการจ่ายเงินค่าบำรุงอุทยานของรถจักรยานยนต์ที่ให้เช่าบนเกาะเดิมจ่ายกันคันละ ยี่สิบ บาททั้ง หกร้อยห้าสิบหก คันครับจ่ายจริงจ่ายไม่ครบนะครับจ่าย ห้าร้อยแปดสิบสี่ คันเป็นเงิน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ บาทต่อเดือนเมื่อมีการปรับขึ้นราคาเป็นคันละ สามสิบ บาทกลุ่มจักรยานยนต์ให้เช่าต้องจ่ายค่าบำรุงอุทยานก็คือ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยยี่สิบ บาทครับจากจำนวน ห้าร้อยแปดสิบสี่ คันที่เขายอมจ่ายโดยบิลแรกนั้นก็คือเดือนพฤษภาคมผ่านมา แปด เดือนกลุ่มนี้จ่ายค่าบำรุงไปแล้ว หนึ่งแสนสามหมื่น บาทครับ